สวัสดีครับมาพบกับเป็นหนึ่งดิฟเฟอร์ชิกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าวันนี้มาพบกับหัวข้อเรื่อง ถ้าฉันดื้อพ่อแม่ฉันจะรู้สึกอย่างไร ก็ถามว่าพ่อแม่ผมจะรู้สึกอย่างไรผมแม่ผมก็จะรู้สึก ผิดหวังที่เลี้ยงมาอย่างดี ให้กับข้าวอย่างดี สอนอย่างดี ก็จะรู้สึกผิดหวังก็จะรู้สึกเครียดนะครับ แล้วถามว่าผมสามารถแก้ไขได้ไหมก็คือไม่ดื้อได้ไหม ผมสามารถลดได้ แต่ผม เลิกไม่ได้นะครับ เพราะไม่รู้ว่าทำไมผมเลิกไม่ได้ มันเหมือนเป็นธรรมชาติของเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็คือผมมาลดได้แต่ผมเลิกไม่ได้ครับ การดื้อเนี่ย ผมก็พยายามลดดื้ออยู่นะครับ แต่มันก็ทำไม่ค่อยได้บางทีผมก็จะเผลอไปบ้างนะครับ ก็จะเผลอเป็นส่วนใหญ่แหละ ก็เรื่องมันก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย